สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Stock Nova วันนี้เรามี 3 ประเด็นใหญ่ที่ต้องจับตา 1. การล้างพอร์ตครั้งใหญ่ นักลงทุนกว่า 150,000 บัญชีถูก liquidate 2. การคาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ย และ 3. การเปิดตัว Stablecoin ใหม่ USAT จาก Tether ซึ่งอาจเปลี่ยนเกมตลาด Stablecoin ภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการล้างพอร์ตมูลค่ากว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ โดยกว่า 80%มาจากฝั่ง short เพราะราคาคริปโตดีดแรงเกินคาด บิตคอยน์พุ่งทะลุแนวต้านสำคัญ อีเธอเรียมตามขึ้นทันที นักลงทุนที่เปิดสถานะ short ด้วยเลเวอเรจสูงถูกบังคับปิดสถานะจำนวนมหาศาล ทำไมข่าวเฟดถึงส่งผลแรงขนาดนี้ เพราะตลาดคาดว่าในการประชุม FOMC ครั้งนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25%และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของรอบผ่อนคลายใหม่ เรามี 3 ฉากทัศน์ 1. ลด 0.25%และส่งสัญญาณลดต่อเนื่อง เป็นบวกแรงต่อคริปโต 2. ลด 0.25%แต่ท่าทีเป็นกลาง ตลาดอาจเหวี่ยง 3. ไม่ลดเลย คริปโตเสี่ยงปรับฐานแรง ดังนั้นนักลงทุนต้องระวังการเหวี่ยงทั้งสองทางหลังการประชุม ข่าวใหญ่อีกด้านคือ Tether เปิดตัว USAT Stablecoin ใหม่สำหรับตลาดสหรัฐโดยเฉพาะ USAT จะออกโดย Anchorage Digital Bank และมี Cantor Fitzgerald เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์สำรอง จุดสำคัญคือ USAT ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับกฎหมาย Genius Act ที่เพิ่งผ่านในสหรัฐ หมายความว่าจะต้องมีสินทรัพย์สำรองที่โปร่งใส เช่น เงินสดและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ พร้อมรายงานทุกเดือน นี่คือการท้าชน USDC โดยตรง และอาจทำให้ตลาด Stablecoin ในสหรัฐร้อนแรงขึ้นทันที แล้วนักลงทุนควรทำยังไง ระยะสั้น หลังการล้างพอร์ตมักมีการเด้งแรงแต่ก็เสี่ยง Rebound Trap ดังนั้นอย่าใช้ leverage สูง และตั้ง stop loss ให้ชัด ระยะกลาง ถ้าเฟดเริ่มผ่อนคลายจริง บวกกับ USAT เปิดตัวได้ผลดี Bitcoin และ Ethereum จะเป็นตัวเลือกหลักเพราะมีสภาพคล่องสูง ส่วน Altcoin ต้องเลือกอย่างระมัดระวัง ทยอยเข้าทีละน้อย นักลงทุนควรจับตา 6 สัญญาณ 1. แถลงของ FOMC และ Dot Plot 2. Bond Yield และ Dollar Index 3. Funding Rate ในตลาดฟิวเจอร์ 4. การไหลเข้าออกของ Stablecoin 5. รายงานทุนสำรองของ USAT 6. ปัจจัยเสี่ยงภายนอก เช่น ราคาน้ำมัน และการเมืองโลก สรุปแล้วการล้างพอร์ตครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความคาดหวังเฟดลดดอกเบี้ย บวกกับข่าว USAT ที่กระตุ้นตลาดพร้อมกัน คำถามคือ นี่คือจุดเริ่มต้นของ Bull run หรือเป็นเพียง fake rally ก่อนตลาดกลับลง คอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามการวิเคราะห์สดหลังประกาศผลประชุม FOMC และความคืบหน้า USAT ทันที วิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน การลงทุนในคริปโตมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ